ครไ,ได้ยินนะฮะ New Age หรือว่ากลุ่มที่เป็นเอ h e ซึ่งก็คือผู้ที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าอะไรยนะี้ครับมีความคิดนะครับว่าเราไม่จําเป็นต้<า>องร<ม>ับความร <นำ S 1> ักจากภายนอกเลยนะแต่ความรักเนี่ยเกิดขึ้นจากภายในจริงๆนะฮะส่งเสริมให้อะไรให้เรารักตัวเองให้เรา,ารักตัวเองและการรักตัวเองนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เรียกวา่าแบกเก็บตัวนะแต่เป็นกุญแจสูตเสรนภาพของชีวิตที่แท้จริงสิ่งที่อันตรายคือ บางครั้งคริสเตียนอดอมความคิดแบบนี้คือเหมือนว่ารับความคิดลักษณะนี้เข้ามาแล้วทําให้คุณค่าของความรักของพระเจ้าที่เข้ามาสู่ชีวิตเรามันลดลงมากๆเพียงเพราะเรามองว่าโอเคเรารักตัวเองและจึงส่งมอบความรักไปพี่น้องซอสหรือว่าแหล่งที่มาของความรักเนี่ยที่มาจากตัวเองกับมาจากพระเจ้าที่มันเทียบกันไม่ได้เนมะันเทียบกันไม่ได้ แนวความคิดแบบนี้เองที่บอกว่าให้ความรักเริ่มต้นจากใจเราเองเนี่ยฟังดูมันจะดูดีนะครับเพราะมันทําให้ช่วยส่งเสริมแล้วให้คนคนหนึ่งไเ,เห็นคุณค่า,าตัวเองรักตัวเองมากขึ้นนะ,ะมักจะเห็นตอนต,อนต้นปีอ่ะตอนต้นปีทุกคนบอกมีวีเดียวรีสอร์ท์ชันลงเฟซบุ๊กเลยปีนี้ฉันจะทำอะไรปีนี้ฉันจะรักตัวเองมากขึ้นนะครับแนวความคิดแบบนี้จริงๆก็ไม่เลวเลยชีวิตฉันจะได้มีความสุขความสุขขึ้นนะครับ แต่ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดข,ของแนวความคิดในลักษณะนี้คืออะไรรู้ไหมไม่รอ้ผมถามผ่จะตอบคำถามนี้ด้วยกันามถามว่าอะไรเป็นสิ่งที่กํกาหนดคุณค่าของเราในแต่ละคนอะไรเป็นสิ่งที่กํกาหนดคุณค่าของเราถ้าเราสามารถเอ,อ่อคำถามคือเราสามารถกาหนดคุณค่ากับตัวเราเองได้จริงๆหรอถ้าเราบอกว่าเราจะาารักตัวเองอย่างให้แบบสมรัถคุณค่าเรากำหนดคุณค่าของตัวเราเองได้จริงๆหรือเปล่า มันมีประโยคหนึ่งนะที่น้องเคยได้ประโยคนี้ไปที่บอกว่า beauty is in the eye of the beholder นะแปลภาษาอังกฤษเนี่ยความสวยงามขึ้นอยู่กับตามคนที่มองคุณค่าเนี่ยเรากำหนดตัวคุณค่าของเราเองได้จริงจริงหรือเปล่าความงามแต่ละคนไม่เหมือนกันจริงไหมไม่หรอกบางคนบอกว่าดอกไม้ดอกนี้สวยมากฉันชอบสีแดงดอกไม้สีแดงคนหนึ่งมองแล้วบอกว่าโอ้ฉันไม่ชอบเป็นสีแดงที่ตาฉัน คุณค่าที่อยู่ในตัวเราเองก็เหมือนกันเราไม่สามารถที่จะกําหนดคุณค่าของตัวเราเองได้แล้วคุณค่าตัวเราเองนั้นมาจากไหนแล้วคุณค่าของเราเด็กมันเยอะมันน้อยแค่ไหนใครรู้เลยบ้างเราจะรับรู้ถึงคุณค่าของชีวิตเราเนี่ยก็ต่อเมื่อมีใครเขาเรียกอะไรนะเออเราได้รับเราได้รับเขาเรียกว่าการแสดงบางอย่างที่บอกว่าเออฉันมีคุณค่าในสายตาของคุณนี ผมเนี่ยนะฮะรู้สึกว่าตัวผมเองเนป็นสามีที่มีคุณค่านะฮะจากคุณค่าที่กับภรรยาผมนะคุณลูกเนี่ยนะครับให้กับผมรุ่กเนี่ยรู้ถึงคุณค่าที่เอผมให้กับเขาด้วยพี่น้องรู้เปล่าผมไม่เคยให้ใหดอกไม้คุณลูกแม้แต่หเด่งดอกไม่เคยให้เลยนะครับแต่เขาได้มั่นใจและรอยยิ้มเลย